วันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา ที่ท่าชัยยุทธ ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายจรัลธาดา กรรณสูต องคมนตรี เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีนายประพันธ์ ลีปยคุณ รองอธิบดีกรมประมง เป็นผู้กล่าวรายงาน นายประทีป การมิตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กล่าวต้อนรับ โอกาสนี้ท่านองคมนตรีให้เกียรติมอบพันธุ์สัตว์น้ำแก่ผู้แทนกลุ่มอนุรักษ์ชาวประมง มอบรางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดวาดภาพในหัวข้อ กุ้งสมเด็จ และผู้ชนะการประกวดกุ้งสมเด็จตัวใหญ่ จากนั้นร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำที่กรมประมงจัดเตรียมไว้จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น ตัว ประกอบด้วย กุ้งก้ามกราม จำนวน หนึ่งล้านสามหมื่นสองพัน ตัว และพันธุ์ปลาน้ำจืดจำนวน สามแสน ตัว ลงในแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดจนเพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากร และเพิ่มพูนปริมาณสัตว์น้ำในแหล่งน้ำ ให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น